It's not a game, it's a rage thing.
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวเฉลิมรักภาคเจริญค่ะ หรือที่นักศึกษาเรียกกันนะคะก็คือคุณแหมวค่ะวันนี้นะคะคุณแหมวจะมาสอนวิชาภาษาไทยค่ะ ภาษาไทยในวันนี้นะคะก็จะมีทั้งหมด3เรื่องด้วยกันค่ะเรื่องแรกนะคะการเลือกสื่อในการฟังและดูเรื่องที่2การวิเคราะห์วิจารณ์เรื่องที่ฟังและดู เรื่องที่3มารยาทในการฟังและดูค่ะ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะก็จะเป็นเรื่องที่เกิดในชีวิตประจำวันของเราทุกๆวันนะคะตั้งแต่ตื่นนอนออกมานะคะหูเราก็จะได้ยินและแม่ปลุกเสียงนาฬิกาดังนะคะตื่นมาก็ต้องลืมตานะคะเพื่อมองดูสิ่งต่างๆแต่สิ่งเหล่านี้นะคะก็ จะเป็นสื่อที่ครูแหมวจะมาสอนในวันนี้นะคะว่าในการที่เราได้ฟังและดูนะคะเราควรที่จะมีความคิดการไตร่ตรองนะคะการวิเคราะห์นะคะแล้วก็การเลือกที่ดีนะคะแล้วสุดท้ายที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยนะคะในชีวิตประจำวันของเรานั่นก็คือมารยาทค่ะ งั้นเราไปชมเนื้อเรื่องกันดีกว่าค่ะว่าเนื้อหาในวันนี้นะคะเกี่ยวกับ อะไรบ้างค่ะ ค่ะเรื่องที่1นะคะการเลือกสื่อในการฟังและดูค่ะสื่อแรกนะคะที่คุณแหมวมานำเสนอนะคะในวันนี้ก็คือสื่อโฆษณาค่ะสื่อโฆษณานะคะเป็นสื่อที่นักศึกษาพบเห็นในชีวิตประจำวันทั่วไปนะคะไม่ว่าจะเป็นในทีวีนะคะหรือตามข้างทางนะคะข้างถนนเวลาที่เราไปไหนมาไหนนะคะเราก็จะเห็นป้ายโฆษณานะคะที่เขาแปะอยู่นะคะโฆษณาเหล่านี้นะคะจะเป็นโฆษณาชวนเชื่อนะคะดังนั้นเวลาที่นักศึกษานะคะก่อนที่จะตัดสินใจเลือกซื้อนะคะเราควรที่จะมีวิจารณญาณนะคะมีการคิดไตร่ตรองก่อนนะคะไม่ควรที่จะคล้อยตามค่ะตามสื่อนั้นโดยง่ายนะคะ ต่อมาค่ะสื่อเพื่อความบันเทิงนะคะสื่อเหล่านี้นะคะเป็นสื่อที่นักศึกษาชื่นชอบอีกเช่นเดียวกันค่ะส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นพวกเพลงเรื่องเล่านะคะถ้าจะให้มีรูปภาพนะคะก็จะเป็นพวกนิทานละครหนังนะคะหรือซีรีส์โดยสำคัญเลยนะคะสาวๆนะคะในหมู่วัยรุ่นนะคะอย่างพวกเรานะคะชอบดูซีรีส์กันใช่ไหมคะครูแหมวก็เหมือนกันค่ะครูแหมวก็ชอบดูซีรีส์เหมือนกันนะคะ ประโยชน์ของในหนังนะคะในละครหรือสื่อเพื่อความบันเทิงนี้นะคะก็จะมีทั้งด้านดีและด้านไม่ดีนะคะอย่างเช่นด้านไม่ดีนะคะอาจจะมี ตัวอย่างในการปล้นจี้นะคะแล้วก็การฆ่าตัวตายนะคะ แล้วก็ไม่ควรที่จะไปเลียนแบบเนาะนะคะเราควรจำในสิ่งที่ดีๆนะคะที่เกิดขึ้นในซีรีส์ในหนังนั้นๆนะคะแล้วก็มาเป็นพฤติกรรมเลียนแบบมากกว่านะคะหรือเราดูแค่ความบันเทิงเท่านั้นพอค่ะ นะคะต่อมาค่ะข่าวสารค่ะข่าวสารนะคะสื่อประเภทนี้นะคะผู้ฟังควรที่จะมีวิจารณญาณนะคะหรือมีความรู้เบื้องต้นพอสมควรนะคะเพราะข่าวสารนะคะที่แพร่กระจายทั่วไปในทุกๆวันนะคะที่เราเจอนะคะเช้าตื่นมาเอาแล้วได้ยินเสียงแม่เปิดทีวีแล้วนะคะวันนี้ยอดติดเชื้อโควิดกี่คนนะคะ มียอดสะสมเท่าไหร่วัคซีนเข้ามาเท่าไหร่นะคะข่าวสารพวกนี้นะคะ นักศึกษาเป็นผู้ฟังที่ดีเราควรที่จะฟังหลายๆแห่งนะคะมาจากข้อมูลที่น่าเชื่อถือนะคะถ้าเราฟังจากตามทีวีนะคะจากช่อง3ช่อง7อะไรพวกนี้นะคะก็จะเป็นข่าวที่น่าเชื่อถือได้แต่ถ้านักศึกษาไปฟังในคลิปนะคะตาม Facebook อะไรพวกนี้นะคะอาจจะเป็นข่าวปลอมนะคะดังนั้นนะคะนักศึกษาเป็นผู้ฟังที่ดีนักศึกษาก็ควรที่จะเลือกสื่อที่ดีในการฟังนะคะแล้วก็ถึงจะมาคิดพิจารณาหรือมาไต่ตองว่าเราควรจะเชื่อนะคะตามสื่อนั้นๆหรือไม่ค่ะ ต่อมานะคะเรื่องที่4นะคะปาฐกถาค่ะปาฐกถานะคะจะเป็นการพูดนะคะบทความประเภทที่ ให้ผู้ฟังนะคะควรมีสมาธินะคะในการรับฟังเรื่องนี้นะคะเพราะว่าเรื่องนี้นะคะส่วนใหญ่นะคะจะมีประโยชน์ต่อผู้ฟังแล้วก็จะเป็นเรื่องสั้นๆนะคะที่ทำให้ผู้ฟังนั้นได้ความรู้นะคะก่อนที่เราจะตัดสินใจเชื่อนะคะเรื่องปาฐกถาเราก็ควรที่จะมีความรู้พื้นฐานในเรื่องนั้นๆด้วยค่ะ ต่อมาค่ะสุนทรพจน์นะคะสุนทรพจน์นะคะสื่อประเภทนี้จะเป็นสื่อที่ค่อนข้างสั้นไม่ยาวนะคะจะมีคนคนหนึ่งออกมายืนพูดหน้าเวทีนะคะก็จะเป็นคำพูดสั้นๆนะคะจะมีใจความที่เข้าใจง่ายชัดเจนนะคะดังนั้นผู้ฟังก็ควรที่จะกลั่นกรองก่อนอีกเช่นเดียวกันนะคะในการฟังสุนทรพจน์นะคะเพื่อไปเป็นแนวในการปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ ค่ะและทั้งหมดนี้นะคะทั้ง5หัวข้อนะคะย่อยในเรื่องการเลือกสื่อในการฟังและดูที่ดีนะคะครูแหมวหวังอย่างยิ่งนะคะว่าสื่อเหล่านี้ที่ครูแหมวบอกไปไม่ว่าจะเป็นสื่อโฆษณาสื่อเพื่อความบันเทิงนะคะข่าวสารปาฐกถานะคะแล้วก็สุนทรพจน์นะคะเรื่องเหล่านี้นะคะเป็นเรื่องที่เกิดในชีวิตประจำวันของเราแทบทุกๆวันเลยนะคะอย่าง3หัวข้อแรกเนี่ยทุกวันแน่ๆนะคะถ้าเราตื่นเช้ามาดูสื่อเพื่อความบันเทิงแหละนะคะเจอข่าวนะคะระหว่างดูข่าวก็จะมีโฆษณาคั่นนะคะเหล่านี้นะคะสิ่งที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะเราก็สามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้นะคะ ถัดไปนะคะเราไปดูเรื่องที่2ดีกว่านะคะ ค่ะต่อมานะคะเรื่องที่2การวิเคราะห์วิจารณ์เรื่องที่ฟังและดูค่ะ การวิเคราะห์นะคะหมายถึงการที่ผู้ฟังและผู้รับสารพิจารณาองค์ประกอบนะคะออกมาเป็นส่วนๆนะคะนำมาแบ่งแยกประเภทสาระนะคะสาระสำคัญนะคะของสารกลวิธีการนำเสนอนะคะและก็เจตนาของผู้ส่งสารค่ะ หัวข้อที่2นะคะการพินิจนะคะการพินิจนี่นะคะจะมีความละเอียดอ่อนนะคะมีการเอาใจใส่นะคะดูลักษณะการฟังนะคะกิริยาท่าทางของผู้ส่งสารนะคะแล้วก็พิจารณาหาเหตุผลนะคะแยกแยะข้อดีข้อเสียนะคะคุณค่าของสาร การตีความหมายนะคะพิจารณาสำนวนนะคะตลอดจนน้ำเสียงนะคะของผู้ส่งสารนะคะที่พยายามให้เราเข้าใจความหมายนั้นๆนะคะที่แท้จริงเพื่อเรานะคะจะได้ประโยชน์สูงสุดจากการ เรื่องนะคะตามที่ผู้วินิจเขาให้เราฟัง นะคะต่อมาค่ะการวิจารณ์นะคะการวิจารณ์นะคะคือเทคนิคอย่างหนึ่งนะคะที่ผู้วิจารณ์ควรมีข้อมูลนะคะ ที่สำคัญเลยเราก่อนที่เราจะไปวิจารณ์ใครนะคะเราควรที่จะ เข้าใจในเรื่องนั้นๆนะคะหรือมีความรู้ในเรื่องนั้นๆเป็นอย่างยิ่งค่ะเพราะว่าถ้าเราไม่มีความรู้ในเรื่องนั้นๆนะคะเวลาเราไปวิจารณ์ใครเราก็จะพูดด้วยอารมณ์ของเราแต่เราไม่ได้พูดตามหลักความจริงความถูกผิดใช่ไหมคะดังนั้นนะคะการวิจารณ์หมายถึง การพิจารณาเทคนิคนะคะหรือกลวิธีที่แสดงออกมานั้นให้เห็นว่าน่าคิดน่าสนใจน่าติดตามนะคะมีชั้นเชิงยอกย้อนนะคะแล้วก็ตรงไปตรงมานะคะมีองค์ประกอบที่มีคุณค่าน่าชื่นชมนะคะองค์ประกอบใดน่าท้วงติงนะคะหรือบกพร่องอย่างไรการวิจารณ์สิ่งใดก็ตามนะคะอย่างที่คุณแม่บอกเราควรที่จะมีความรู้มีเหตุมีผลนะคะแล้วก็มีหลักเกณฑ์มีความรอบคอบในการวิจารณ์นั้นๆด้วยค่ะ นี่นะคะทั้งหมดนี้ก็เป็น3เรื่องนะคะ3หัวข้อย่อยๆนะคะในเรื่องที่2ของเรานะคะดังนั้นก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์วินิจวิจารณ์ใครก็แล้วแต่นะคะเราควรที่จะมีข้อมูลในเรื่องนั้นๆนะคะอย่างละเอียดถี่ถ้วนนะคะเพื่อ ทั้ง3เรื่องนี้นะคะก็จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่วิเคราะห์วินิจวิจารณ์นะคะแล้วก็กับผู้ที่เขาส่งสารมาให้เราตั้งแต่แรกด้วยค่ะ ต่อมานะคะเรื่องที่3มารยาทในการฟังและดูนะคะเรื่องนี้นะคะคุณหมอบอกว่าเป็นหัวใจสำคัญเลยนะคะในการดำรงชีวิตอย่างหนึ่งนะคะ คือเรื่องมารยาทไม่ว่าจะเป็นมารยาทในเรื่องใดๆก็แล้วแต่นะคะแต่วันนี้คุณแหมวจะมาสอนเรื่องการฟังและการดูนะคะหัวข้อแรกนะคะการฟังและการดูเฉพาะผู้ใหญ่นะคะเฉพาะต่อหน้าผู้ใหญ่นะคะเมื่อเราฟังและดูต่อหน้าผู้ใหญ่เมื่อผู้ใหญ่เขาพูดอะไรมาไม่ว่าเราจะนั่งฟังคนเดียวหรือนั่งฟังหลายๆคนนะคะหลักที่ดีนะคะเราควรให้ผู้ใหญ่พูดให้เสร็จก่อนนะคะก่อนที่เราจะมีคำถามมีคำโต้แย้งนะคะเราควรให้ท่านพูดให้เสร็จก่อนนะคะแล้วเมื่อท่านพูดเสร็จแล้วนะคะเราก็ควรที่จะยกมือนะคะถามในข้อสงสัยหรือจะถามในช่วงที่ท่านนะคะเปิดโอกาสให้เราได้ถาม นะคะแล้วเวลาที่เราฟังเราควรที่จะมีความใส่ใจนะคะมีความตั้งใจที่จะฟังนะคะไม่ว่าจะเป็นสีหน้านะคะแววตาเวลาฟัง ผู้ฟังที่ดีควรที่จะมองตาผู้พูดนะคะ เราควรสบตากันแล้วก่อนที่ระหว่างที่ท่านพูดอยู่ยังพูดไม่จบแล้วเรามีเพื่อนที่นั่งฟังอยู่ด้วยเราไม่ควรที่จะพูดกับเพื่อนนะคะทำให้เป็นการรบกวนเวลา เราพูดกับผู้ใหญ่ นะคะหัวข้อที่2นะคะการฟังและดูในที่ประชุมนะคะอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะคะเมื่อนักศึกษาโตขึ้นแล้วนะคะนักศึกษาได้ทำงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานไหนๆนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งภาคเอกชนและภาครัฐนะคะที่สำคัญอย่างยิ่งนะคะในการทำงานนั้นก็คือการประชุมนะคะเพื่อมีการวางแผนในการทำงานของเราในแต่ละครั้งนะคะดังนั้นนะคะเวลาที่นักศึกษาเข้าร่วมประชุมอยู่นะคะนักศึกษาก็ไม่ควรที่จะส่งเสียงดังรบกวนนะคะ พิธีกรนะคะหรือเจ้าหน้าที่ที่เขาบรรยายให้เราฟังอยู่นะคะเราควรที่จะฟังด้วยความเงียบสงบนะคะแล้วก็มีการจดบันทึกนะคะเพราะว่าหัวข้อในการประชุมนะคะเป็นหัวข้อสำคัญสำคัญในการทำงานดังนั้นเวลาที่มีการประชุมนักศึกษาควรที่จะมีการจดบันทึกนะคะ เพื่อที่จะเป็นข้อมูลในการที่เราจะนำไปอภิปรายนะคะหรือนำไปสรุปนะคะเป็นเนื้องานของเรานะคะไม่ควรที่จะพูดกระซิบกระซาบกับเพื่อนที่นั่งอยู่ข้างๆนะคะหรือเวลาที่มีประชุมนานเกินไปนะคะนักศึกษาอยากออกมาเข้าห้องน้ำนะคะถ้ามันทนไม่ไหวจริงๆเนาะเพราะโดยปกติแล้วนะคะในการประชุมของเราเราจะมีพักเบรกนะคะช่วงเบรกของเราในช่วงเช้าอาจจะเป็นเวลา 10:45 น.นะคะ นักศึกษาถ้ารอไม่ไหวจริงๆที่จะถึงเวลาเบรกนั้นๆนะคะนักศึกษาก็สามารถนะคะยืนขึ้นนะคะพอยืนขึ้นเสร็จแล้วนักศึกษาก็ทำความเคารพ นะคะ1ครั้งนะคะแล้วนักศึกษาก็สามารถที่จะเดินออกไปเข้าห้องน้ำได้เลยค่ะ นะคะแล้วเวลากลับมานะคะเช่นเดียวกันค่ะนักศึกษาก็เปิดประตูเดินเข้ามาอย่างเงียบนะคะพอเสร็จแล้วถึงที่นั่นนะคะนักศึกษาก็ทำความเคารพ อีก1ครั้งนะคะแล้วนักศึกษาก็สามารถนั่งที่ได้เลยค่ะ นะคะต่อมาค่ะมารยาทในการฟังและดูในที่สาธารณะนะคะอันนี้ครูแหมวขอยกตัวอย่างการที่เราไปฟัง ไม่ใช่ไปฟังสิถ้าไปฟังตอนแรกครูแหมวจะพูดว่าการไปฟังไปดูคอนเสิร์ตอันนี้เราสามารถ entertain เสียงดังได้เต็มที่นะคะเพราะว่าการมีอารมณ์คล้อยตามในการดูคอนเสิร์ตนั้นๆนะคะแต่มารยาทในการฟังและดู ที่ครูแหมวจะบอกในณที่นี้ที่ควรมีมารยาทอย่างยิ่งนะคะก็คือโรงหนังค่ะโรงหนังหรือโรงภาพยนตร์นั่นเองนะคะที่นักศึกษานะคะชอบไปดูเหมือนกันใช่ไหมคะอย่างครูแหมวก็ชอบค่ะชอบเข้าไปนอนหลับในนั้นนะคะ อาจจะเป็นผู้ฟังและดูที่ไม่ดีแต่ว่าเป็นผู้ที่รักษามารยาทในโรงหนังที่ดีนะคะอย่างเงียบสงบเลยค่ะเข้าไปถึงปุ๊บหนังไม่ทัน ครึ่งเรื่องนะคะครูแหมวหลับก่อนนะคะ พอหลับเสร็จแล้วนะคะหนังใกล้จะจบค่ะเหมือนรู้เวลาค่ะตื่นค่ะ <laughs> นะคะเรามาดูดีกว่านะคะมารยาทในการฟังและดูในที่สาธารณะนะคะอันนี้ครูแหมวยกตัวอย่างอย่างเช่นโรงหนังเนาะเพราะในโรงหนังของเรานะคะเขาก็ ก่อนที่จะมีหนังอ่ะมันก็จะมีขึ้นอยู่แล้วนะคะตัวอักษรว่า มารยาทนะคะในการดูไม่ควรเคี้ยวป๊อปคอร์นเสียงดังนะคะปิดโทรศัพท์มือถือนะคะแล้วก็ไม่ควรพากย์นะคะไม่จำเป็นนะคะเพราะว่าหนังที่เราดูนะคะเขามีคนพูดมีนักแสดงพูดอยู่แล้วเราไม่ต้องพากย์นะคะไม่ต้องพากย์ตามเนื้อเรื่องนะคะให้เราดูด้วยความสงบเรียบร้อยนะคะ แล้วก็อันนี้อย่างเช่นเดียวกันนะคะการที่เราจะลุกไปเข้าห้องน้ำนะคะอันนี้ไม่มีประธานในพิธีนะคะเวลาที่เราอยากเข้าห้องน้ำนะคะ เราก็อย่างแรกเลยครูแหมวอยากจะบอกว่าก่อนที่เราจะเข้าไปในโรงหนังอ่ะเราก็ต้องสำรวจตัวเองและหิวน้ำอยากเข้าห้องน้ำอะไรเราควรที่จะไปทำให้เรียบร้อยก่อนนะคะก่อนที่เราจะเข้าไปดูหนังเนาะหรือว่าถ้าเราทำเรียบร้อยแล้วแต่ระหว่างที่เราดูหนังยังปวดขึ้นมาอีกนะคะเราก็ควรที่จะลุกขึ้นนะคะแล้วเวลาเดินออกไปก็ควรที่จะมีก้มหลังเล็กน้อยเนาะเพราะว่าถ้าเราจะเดินออกไปตึงๆตรงๆออกไปเลยก็อาจจะทำให้เราเหยียบเท้านะคะผู้ที่เขามาดูหนังกับเราเช่นเดียวกันนะคะ และที่สำคัญนะเดินไปอย่างเงียบๆนะคะไม่ต้องโวยวายไม่ต้องเสียงดังไม่ต้องบอกให้ใครรู้ว่าฉันอยากเข้าห้องน้ำฉันกำลังจะเดินออกไปนะคะไม่ต้องนะคะเพราะว่าเป็นการรบกวนผู้อื่นนะคะและเวลาเข้ามาก็เช่นเดียวกันค่ะก็เดินเข้ามาเงียบๆนะคะพอมาถึงโต๊ะถึงที่นั่งของเราเสร็จแล้วนะคะก็นั่งลงไปนะคะดูหนังตามเดิมค่ะ พอดูหนังดูภาพยนตร์เสร็จแล้วนะคะออกมาแล้วจะวิจารณ์อะไรก็แล้วแต่นะคะก็ค่อยออกมาพูดมาวิเคราะห์วิจารณ์กันข้างนอกค่ะเพื่อที่เราจะได้ไม่รบกวนนะคะแล้วก็เราจะได้เป็นผู้ที่ดูหนังโดย มีมารยาทค่ะค่ะทั้ง3หัวข้อนี้นะคะไม่ว่าเราจะ อยู่ต่อหน้าผู้ใหญ่อยู่ในที่ประชุมหรืออยู่ในที่สาธารณะนะคะเมื่อเราทราบ นะคะการปฏิบัติตนแล้วนะคะเราก็ควรที่จะ นำไปปฏิบัติตาม นะคะ ทั้งหมดนี้นะคะใน3เรื่องในวันนี้ที่ครูแหมวเลือกมา ให้นักศึกษาได้เรียนรู้กันนะคะ ยังไงก็ตามนะคะทั้ง3หัวข้อนี้ครูแหมวหวังอย่างยิ่งนะคะว่ามันจะเป็นประโยชน์เนาะต่อนักศึกษาทุกท่านนะคะเพราะว่าสิ่งที่ครูแหมวแนะนำไปหรือสอนไปในวันนี้นะคะเราสามารถมาใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ทุกข้อเลยไม่ว่าเราจะเลือกสื่อในการฟังและดูนะคะการวิเคราะห์วิจารณ์วินิจนะคะแล้วก็ มารยาทในการฟังและดูนะคะทั้ง3หัวข้อในวันนี้ครูแหมวก็ขอฝากไว้นะคะ ท่านี้นะคะ3ชูแบบนี้นะคะ ครูแหมวฝากไว้นะคะให้นักศึกษานะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าสื่อในการสอนในครั้งนี้นะคะก็จะเป็นประโยชน์ต่อนักศึกษาอย่างยิ่งค่ะ สวัสดีค่ะ